สวัสดีทุกคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ตอนกินข้าวกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ในคลิปนี้นะเราก็กลับมาอยู่กันในคอนเทนต์ของเกิดอะไรขึ้นกับ Ayaka นะครับทำไมจำนวนคนเล่นถึงลดลงได้มากขนาดนี้ ตั้งแต่ patch 4.0 เป็นต้นมาเนี่ยตัวของ Ayaka ก็มีจำนวนคนเล่นลดลงเรื่อยๆนะครับซึ่งบอกได้เลยว่า Ayaka เนี่ยปัจจุบันยังเป็นหนึ่งในตัวละคร main DPS ที่แรงต้นๆของเกมอยู่นะครับคือแรงไปอันดับต้นๆเลย แต่จำนวนคนเล่นกลับน้อยกว่าที่คิดครับคือมันน้อยในรูปแบบที่ว่าปัจจุบันเนี่ยเหลือไม่ถึง 10% ด้วยซ้ำทำไมถึงเป็นแบบนั้นในคลิปนี้มีคำตอบครับผม Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติม Genshin Impact ราคาโคตรถูก ซึ่งถ้าเกิดว่าเติมในเว็บเนี่ย เมื่อซื้อสินค้าที่เข้าร่วมรายการรับไปเลยครับผม Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ แล้วร้านก็มีบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง 10 เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำและบัตรกำนัลต่างๆ สามารถเติมได้ทั้งในเว็บในไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูกคุ้มบริการไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้นครับ หากคุณกำลังมองหาร้านขาย ID reroll คุณภาพที่ซื้อได้ชัวร์ป้าบและมีประกันยาวๆตลอดชีพ ผมขอแนะนำร้านดีๆอย่าง Arcade ครับ เขาเป็นร้านขาย ID reroll และ ID เริ่มต้น 5 ดาว เพชรเยอะหลากหลายราคา และมีประกันถาวรตลอดชีพ เด็ดทุกการสุ่มโนหนึ่งทุกราคา สายกาชาอย่าพลาดนะครับ Ayaka นะครับถือเป็นหนึ่งใน main DPS ธาตุน้ำแข็งที่แรงที่สุดในปัจจุบัน แต่ว่าตัวละครอย่าง Ayaka เนี่ยก็มีข้อเสียเหมือนกันครับ นั่นก็คือในส่วนของทีม Ayaka เนี่ยมันจัดทีมได้ค่อนข้างที่จะน้อยมากๆนะครับก็หลักๆก็เป็นในส่วนของทีมแช่แข็งซะส่วนใหญ่ก็คือมันก็วนอยู่แถวนั้นแหละครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทีมโมคาน่าที่ใส่ Ayaka เข้าไปนะครับอย่างทีมเวนติ โมนาดิโอนาอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะเป็นทีมที่แบบว่าเป็น hyper carry Ayaka มันก็ยังเป็นทีม freeze นะครับก็คือในส่วนของทีม เฉินเหอโมนาแล้วก็คาสึฮะเนาะซึ่งเป็นโมนาที่ถือในส่วนของ prototype ด้วยเพื่อให้มัน heal ได้นะครับแปลว่าตัวของ Ayaka เนี่ยไม่สามารถเล่นตัวของ ตี้อื่นๆได้สักเท่าไหร่นักนอกจากตี้แช่แข็งเนาะหลักก็จะเป็นในส่วนของตี้แช่แข็งนั่นแหละหรือถ้าเกิดมันมีอะไรเพิ่มมานิดหน่อยก็อาจจะมีในส่วนของทีมที่เป็นทีมแช่ผักนะครับหรือว่าทีม Hyper Bloom ที่มีตัวของ Ayaka ไปใส่เข้าไปด้วย ก็จะเป็นทีม hyper freeze นะครับซึ่งทีมนั้นถามว่าดีไหมมันก็ไม่ได้แย่ แต่ว่าคุณจำเป็นที่จะต้องไปใส่ Artifact Emblem ซึ่งก็ทำให้ตัวของ Ayaka ปั้นยากขึ้นนะครับ ซึ่งพอ Ayaka ปั้นยากขึ้น แน่นอนว่าคุณก็ต้องใช้เวลาฟาร์มนานนะครับ ซึ่งถามว่า damage มันคุ้มไหมที่คุณจะฟาร์ม ก็บอกเลยว่า damage ไม่ได้ต่างอะไรจากทีมแช่แข็งเลยครับ เพราะงั้นเนี่ยจริงๆแล้วการเอา Ayaka ไปเล่นทีมแช่ผักก็คือมันไม่ได้คุ้มขนาดนั้น หรือถ้าเกิดใครจะเอา Ayaka ไปเล่นละลายเนี่ยตัวของ Ayaka ก็ไม่ได้ work ขนาดนั้น เพราะว่าตัวของ Ayaka เนี่ยมันเน้นในส่วนของการ burst ulti ซึ่ง ulti ของเขาเนี่ยมีตัวคูณที่สูงมากนะครับ สูงถึงประมาณ 4,000% เลย คือมันเอา 200 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยไปคูณกับ18 นะครับ แล้วก็ 300 กว่าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ไปคูณกับ 2 แล้วเอามาบวกด้วยกันเนาะ ซึ่งถือเป็นหนึ่งในตัวละครที่ ulti แรงที่สุดในเกมแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการที่คุณไม่ได้เล่นแช่แข็งเนี่ยมันก็จะทำให้คุณ ulti โดนยากมากๆ พอ ulti มันโดนยากปุ๊บเนี่ยตัวของ Ayaka ก็จะไม่ค่อยคุ้มที่จะหยิบมาเล่นนะครับหรือก็คือถ้าเกิดคุณเจอมอนแวนหรือว่ามอนที่แช่แข็งไม่ได้เนี่ย Ayaka จะค่อนข้างแพ้ทางเนาะถ้าเกิดว่าเป็นมอนที่แช่แข็งไม่ได้แต่ว่ามอนมันยืนนิ่งให้คุณตีเนี่ยอันนี้ Ayaka ยังพอได้อยู่ แต่ถ้าเกิดว่า Ayaka มาเจอแบบทั้งมอนที่ทั้งแวนแล้วก็โดนแช่แข็งไม่ได้อันนี้ซวยเข้าไปเลยนะครับก็คือคุณต้องแบบ set up ยากมากๆ พูดตามตรงคือมันเป็นตัวละครที่เล่นค่อนข้างยากนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้แบบว่าเล่นทีมแช่แข็งเนาะ ถ้าเกิดคุณจะเล่นละลายเล่นแบบเบนเนตเซียงหลิงซิงชิวอะไรอย่างเงี้ย เออเป็นทีมแบบเนชั่น Ayaka อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันจะเล่นยากมากๆ และที่สำคัญก็คือปั้นยากด้วยเพราะว่าเซตสีน้ำแข็งก็จะใช้การไม่ได้นะครับ ในกรณีที่คุณเอาไปเล่นแบบว่าทีมอื่นๆ นอกจากทีมแช่แข็งอะเนาะอ่ะตรงนี้เป็นข้อเสียของ Ayaka หลักๆนะครับ แต่ว่าทำไมจำนวนคนเล่นมาถึงลดลงล่ะ มันต้องมีเหตุผลเนาะ เพราะว่าปกติเนี่ยตั้งแต่ Ayaka เข้ามาใน patch 2.0 เนี่ยครับจนถึงประมาณช่วง patch 4.0 เนี่ยคือผ่านมาแบบ2 patch ติดเลยนะ Ayaka เองก็ยังเป็นตัวละครที่มีจำนวนคนเล่นเยอะอยู่นะครับ อยู่แถวๆแบบเฉียด 30%ตลอดเวลาเลย หรือบางซีซั่นก็ขึ้นไปเกิน 30%ด้วยซ้ำนะครับ แต่อยู่ๆเนี่ยจำนวนคนเล่นของ Ayaka มันก็ลดลง ในจุดนี้เนี่ยมันมีหลายสาเหตุนะครับ สาเหตุแรกเลย นั่นคือในเรื่องของ Abyss ครับ นี่เป็นสาเหตุหลักๆเลยเนื่องจากจำนวนคนเล่นที่เราสามารถวัดได้เนี่ยเราสามารถวัดได้จากจำนวนคนเล่นใน Abyss เท่านั้นครับ เพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์การเล่นที่คุณเห็นหลาย ๆ ช่องหรือว่าหลาย ๆ ที่เขาเอามาโพสต์กันเนี่ยมันมาจากจำนวนคนเล่นใน Abyss ครับ เพราะงั้นถ้าเกิดว่ามอนมันไม่ได้อวยธาตุน้ำแข็งเนี่ยแน่นอนว่า Ayaka เนี่ยมันก็ต้อง drop ลงมาเนาะแต่ว่าทำไมในขณะที่ธาตุน้ำแข็งเนี่ยมันไม่ถูกอวยแต่ว่าไลซ์ลี่มันกลับอยู่แบบ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์อยู่ทั้งที่ Ayaka มันตกเหลือ 7%นะครับพูดตามตรงก็คือผมมองว่าไลซ์ลี่มีข้อได้เปรียบ Ayaka ตรงที่ว่าเขาเป็นตัวละครฟอนเทนเนาะการที่เขาเป็นตัวละครฟอนเทนเนี่ยมันสามารถตีมอนฟอนเทนแบบว่าที่มีพลังปฐมภูมิเนี่ยคนละธาตุได้นะครับอธิบายยังไงดีคือมันสามารถทำลายจุดอ่อนของมอนในฟอนเทนได้นะครับด้วยตัวละครฟอนเทนหลายๆตัวสามารถทำแบบนั้นได้เนาะซึ่งตัวของไลซ์ลี่เองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับนอกจากนี้ไลซ์ลี่ยังเป็นตัวละครที่มี heal ในตัวเองแล้วก็เป็นตัวละครที่สามารถเล่นทีมละลายหรือว่าทีมอื่นๆได้ด้วยก็คือมันเป็นตัวละครที่สามารถไปได้หลายทีมนั่นเองในส่วนของธาตุน้ำแข็งนะครับอ้าวทีนี้ทำไมการยูมันกลับมีคนเล่นน้อยกว่า Ayaka ลงไปอีก เนื่องจากมอนในซีซั่นหลังๆมานี้เนี่ยคุณจะสังเกตว่ามันค่อนข้างจะตีแรงมากๆนะครับและยิ่งถ้าเกิดคุณยืนอยู่ในวงเบนเน็ตคือคุณแทบจะกลายเป็นผงเลย เพราะงั้นเนี่ยการที่คุณเอาตัวของการยูไปเล่นเนี่ยคุณโดนมอนทุบค่อนข้างง่ายนะครับเมื่อเทียบกับตัวละครอื่นๆ อย่างเช่น Ayaka หรือไรซี่ที่มัน dash อะไรค่อนข้างง่ายกว่า การที่คุณจะมัวแต่ dash ของการยูอยู่เนี่ยมันทำให้ damage ของคุณมันตกนะครับเพราะว่าการยูต้องใช้ระยะเวลาในการชาร์จโจมตี แต่ว่าตัวของไรซี่และ Ayaka เนี่ยมันไม่ได้ใช้ ในระยะเวลาพวกนั้นเนาะมันแค่อาศัยการแพ็กมอนแล้วก็ตีจำนวนมอนให้ได้เยอะที่สุดแค่นั้นก็พอ มันไม่ได้ต้องมานั่งชาร์จโจมตีนะครับ เพราะงั้นเนี่ยตัวของจำนวนการเล่นของการยูก็เลยจะน้อยลงไปอีก แต่ Ayaka เองก็น้อยลงมาด้วย อันนี้เนื่องจากว่าทีมเขาไม่หลากหลายเท่าไลซ์ลี่เนาะแต่ทีนี้ความหลากหลายของทีมเนี่ยมันส่งผลอะไร ในเมื่อมอนมันต้านทานน้ำแข็งนะครับ คุณก็สังเกตได้เลย patch 4.6 เนี่ย Abyss ต้านทานน้ำแข็งทั้งบนทั้งล่างนะครับ คุณจะสังเกตว่าอย่างชั้นบนเนี่ยมีในส่วนของนักบัลเล่เนาะที่มีเกราะน้ำแข็งนะครับ นอกจากนี้ยังต้านทาน damage น้ำแข็ง 70%คืออย่างผมเนี่ยมี Ayaka C4 ยังทำ damage ได้แค่ 20,000 เองนะครับ อันนี้คือ full buff แล้วนะ ถ้าเกิดว่าเป็น C0 เนี่ยไม่ต้องถามครับ ผมว่าเผลอๆ ulti เหลืออยู่แค่ 6,000 7,000 หรืออาจจะต่ำกว่านั้นด้วยซ้ำครับ ส่วนชั้นล่างเองก็แน่นอนว่ามีตัวของบอสแบปติสหรือว่าบอสเพอร์โรที่เป็นโล่หลายธาตุเนาะเขามีโล่น้ำแข็งด้วยนะครับ ซึ่งทำให้ ทีม Ayaka เนี่ยเล่นยากเข้าไปใหญ่นะครับ แต่ว่าตัวของไลซ์ลี่เนี่ยสามารถเล่นได้เนื่องจากเขาสามารถเล่นทีมไฟได้นั่นเอง เพราะอย่างที่บอกครับไลซ์ลี่เขาสามารถเล่นได้หลายทีมกว่า มันก็เลยไปได้ทั้งห้องบนและห้องล่าง พูดตามตรงคือไลซ์ลี่อาจจะไม่ได้เป็นตัวละครที่ damage ตัวเองเนี่ยแรงกว่า Ayaka แต่ว่าการที่เขาเล่นได้หลายทีมเนี่ยมันทำให้เขาสามารถไปได้หลายสถานการณ์กว่าทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่มีไลซ์ลี่ก็เลยเลือกที่จะหยิบไลซ์ลี่ไปแทนที่จะหยิบ Ayaka ไปครับ นั่นก็เป็นอีกหนึ่งในส่วนที่ทำให้ Ayaka จำนวนคนเล่นลดลง เพราะว่าในส่วนของคนที่มี Ayaka เองเนี่ยบางคนก็มีไลซ์ลี่อยู่ด้วยนะครับเขาก็ไปเล่นไลซ์ลี่แทนอะไรอย่างนี้เนาะเนื่องจากไลซ์ลี่เองก็เป็นตัวละครที่ปั้นง่ายกว่าด้วยนะครับพูดตามตรงก็อย่างนั้นเลย นอกจากนี้เนี่ยจริง ๆ แล้วตัวของ Ayaka เนี่ยมันไม่ได้เพิ่งมาน้อยในตอนนี้นะครับคือมันน้อยมาเรื่อยๆตั้งแต่ช่วง patch 4.2 4.3 คือน้อยลงมาทีละนิดทีละนิดนะครับเนื่องจากอ่ะการมาของไลซ์ลี่นั่นแหละ แล้วก็ในเรื่องของAbyss ที่ไม่อวยเลยนะครับคือมันไม่ได้อวยธาตุน้ำแข็งมาหลายซีซั่นมากๆแล้ว แล้วเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยอย่างในส่วนของ patch 5.0 เนี่ยมันก็ยังไม่อวยอีกนะครับเพราะว่าในส่วนของ patch 5.0 เป็น patch ของเมืองไฟเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวละครที่จะมาใน patch 5.0 เนี่ยก็ต้องเป็นตัวละครไฟซะส่วนใหญ่ หรืออย่างน้อยเนี่ยก็เป็นตัวละครที่เอามาเล่นกับตัวละครธาตุไฟนะครับซึ่งแปลว่ามอนใน Abyss เนี่ยก็ต้องเป็นมอนธาตุน้ำแข็งไม่ก็ธาตุน้ำซึ่งอ่ะถ้าเกิดเป็นธาตุน้ำเนี่ย Ayaka ยังพอภาษีดีอยู่บ้างนะครับอาจจะยังพอสู้ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นมอนธาตุน้ำแข็งขึ้นมาเนี่ย Ayaka นี่ซวยทันทีนะครับเพราะว่าเขาไม่สามารถเล่นทีมอื่นได้เลยนอกจากทีมแช่แข็งนั่นเอง และนี่ก็คือเหตุผลทั้งหมดนะครับที่ทำให้ตัวของ Ayaka เนี่ยมีจำนวนคนเล่นลดลงเหลือ 7.8%นั่นเองนะครับหลายๆคนที่เลิกเล่นก็คงจะเลิกเล่นจากเหตุผลที่ผมพูดไปทั้งหมดนี้นะครับซึ่งอาจจะมีบางเหตุผลที่ไม่ได้พูดออกมานะครับใครที่มีเหตุผลอื่นในการเลิกเล่น Ayaka ในซีซั่นหลังๆมานี้ ก็สามารถลงมาแชร์กันได้นะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมเลิกเล่น Ayaka ในซีซั่นหลังๆมานี้เนี่ยเป็นเพราะว่าผมรู้สึกว่าเล่นแล้วมันฝืนนะครับ เพราะว่ามอนเนี่ยมันต้านน้ำแข็งนั่นเองเนาะแล้วก็แพ็คค่อนข้างยากนะครับมอนหลังๆแช่แข็งไม่ค่อยติด ยิ่งถ้าเกิดว่าเจอกับพวกแบบว่าวิชาร์ปธาตุน้ำวิชาร์ปธาตุไฟฟ้าคือมันกระเด็นค่อนข้างง่ายเลยนะครับนอกจากจะแช่ยากแล้วคือมอนกระเด็นด้วย มันก็เลยเป็นเหตุผลหลักๆ ที่ผมไม่ได้หยิบ Ayaka มาลง Abyss นานมากแล้วนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบกันหรือเปล่า ถ้าหากชอบเนี่ยก็อย่าลืมที่กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ไปกด sub ขอให้ได้ตัวหน้าตู้ใน 10 roll
When I fall Tough, then your girl gave me just a little bit of luck. Joe, baby, so cold. He from the north, he from the Canada. Bankroll solo. I got my fingers that I can't withdraw. Run out the door. I shine my wrist.